มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลิซ่าทำเศร้าหนักปล่อยหนังสั้น Dream ทำน้ำตาแตกทั้งโซเชียล สิ้นสุดการรอคอยเมื่อลิซ่าลลิษามโนบาล หรือว่าลิซ่าแบ็คพิงค์ศิลปินชาวไทย สร้างความฮือฮาอีกครั้งด้วยการเปิดตัวภาพยนตร์สั้น Dream ที่ดัดแปลงจากบทเพลงชื่อเดียวกันในอัลบั้มชุดแรกนะคะ ซึ่งได้โคจรมาประกบคู่กับพระเอกหนุ่มชื่อดังชาวญี่ปุ่น เคนทาโร่ ซากางุจิ โดยปล่อยออกมาวันนี้เมื่อเช้าที่ผ่านมาเรียกได้ว่าเศร้าสะเทือนใจสุดๆค่ะ ก่อนหน้านี้ลิซ่าได้ปล่อยทีเซอร์ออกมาให้ได้ชมกันก่อนนะคะ ซึ่งในทีเซอร์ก็เห็นกลิ่นอายความเศร้าลอยมาแต่ไกล ทำคนแห่รอคอยว่าหนังสั้นฉบับเต็มจะเป็นยังไงบ้าง จนวันที่ 14 สิงหาคม 2025 บทเพลง Dream ในฉบับหนังสั้นก็ปล่อยออกมาให้รับชมกัน บอกเล่าเรื่องราวของหญิงสาวที่สูญเสียคนรักไปแล้ว และยังคงคิดถึงอดีตและความทรงจำของเธอกับเขาคนนั้น ที่มีทั้งรอยยิ้มและก็ความเจ็บปวดด้วยค่ะ ในช่วงหนึ่งของหนังสั้นลิซ่า หากเกิดใหม่อยากจะเป็นอะไร เคนทาโร่ตอบเธอว่าคำถามยากมาก แล้วถามลิซ่ากลับ ลิซ่าอยากจะเกิดเป็นอะไร ลิซ่าจึงตอบว่าต้นไม้ เคนทาโร่จึงพูดขึ้นมาว่าดีจัง งั้นพี่จะเป็นทะเลสาบที่อยู่ตรงหน้าต้นไม้ ก่อนที่ภาพจะตัดมาที่ลิซ่าอยู่บนเรือกลางทะเลสาบที่มีต้นไม้มากมายรายล้อม ก่อนที่เธอจะร้องไห้ออกมาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ